คู่นี้ใครชนะก็ พบกับผู้ชนะระหว่างมาเลเซียกับลาว โอ้โหมาแบบหนักเลยครับบาติสต้า
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอนโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน
สราวุธมีหมัด 1-2 สวยครับ
โดนทีโดนทีโดนโดนโดน
มีประเภทเก๋าเกมเลยครับบาติสต้า แล้วก็ตามด้วยหมัดซ้าย เยอะจริงๆ
เดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
พอซ้ายหน้าจับเป้าได้นี่ขวาหลังนี่ตามมาทันทีเลยครับสำหรับสราวุธลูกนี้ไม่ได้ครับ
มันได้ไป
กรรมการเบรกแล้ว
โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอน
ซ้ายลำตัวครับสราวุธหมัด 1-2 โอ้โหโชว์เถื่อนดีเหลือเกินครับ
ไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพราน
มาอีกนะครับ 1-2 แล้วก็ผลักออกไป
ไม่ว่าจะเป็นนายพงนาย
โอ้แล้วผลักไปแล้วต่อยครับสวยครับขวาไปอีกหมัดหนึ่ง
โพไซดอนโดนทีเดียว
แม่บาติสต้าก็
ไปอยู่ที่เลบานอน
บ่อยครับเอาในฮุกซ้ายครับบาติสต้า
อเมซอน
สราวุธนะครับซ้ายลำ
ทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอน
สราวุธต่อยขวาคืน พอได้หมัดหนึ่งก็กอดไว้เลยครับสราวุธยังประมาทไม่ได้เลยครับ โอ้โหเรียกหมัดขวามาครับโดนนะครับแต่ว่าเป็นปลายหมัด
มันได้ไป
ยังได้นะครับบาติสต้า
โดนทีเดียวมันได้ไป
ระวังช่วงปลายยกครับ
โดนทีโดนทีโดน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 
แล้วนะครับ ต่อยขวาเข้าหน้าแล้วก็กอดไว้ใช้ไหล่ดัน
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
เดี๋ยวมาฟังคะแนนจากกรรมการครับมั่นใจเลยครับสราวุธสุขเทศครับ
เดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอน โดนทีเดียวมัน